สวัสดีค่ะทุกคน คนนี้นะคะชื่อว่าพี่ปื้ม เป็นศิษย์เก่าของโรงเรียนสิงห์บุรี ส่วนเราชื่อว่าอ้อนแอน และก็คนนี้นะคะชื่อว่าน้องของ ในตอนที่เรายังเรียนอยู่ในโรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ย ในรายวิชานาฏศิลป์ เราได้มีการลงพื้นที่ไปศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับภูมิปัญญาท้องถิ่นของจังหวัดสิงห์บุรี ทุกคนอยากรู้กันไหมคะว่ามีอะไรบ้างงั้นก็ไปดูกันเลยค่ะ ที่แรกที่จะพาไปรู้จักคือ ศิลปะการแสดงการเชิดหนังใหญ่ของวัดสว่างอารมณ์ โดยมีผู้สืบทอดคือคุณตาคณิตภักดี ซึ่งถือได้ว่าเป็นคณะหนังใหญ่ที่ยังคงมีการอนุรักษ์ และสืบทอดหนึ่งในสามคณะที่ยังคงหลงเหลืออยู่ในประเทศไทยในปัจจุบันนี้ค่ะ เตาเผาแม่น้ำน้อย ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่น่าสนใจในจังหวัดสิงห์บุรี เนื่องจากมีการขุดค้นพบโบราณวัตถุ โดยเฉพาะเครื่องปั้นดินเผา ซึ่งเป็นสิ่งที่บ่งบอกได้ว่า ในอดีตบริเวณนี้มีผู้คนอาศัยอยู่ และประกอบอาชีพการทำเครื่องปั้นดินเผา มีผู้สืบทอดได้แก่ คุณพรชัยบัวงาม และคุณเทิดศักดิ์บัวงาม หมู่บ้านบางระจันจะขาดไปไม่ได้เลย คือ ดาบที่มีลักษณะพิเศษเป็นรูปทรงใบข้าว ได้รับการถ่ายทอดวิธีการตีดาบมาจากบรรพบุรุษ ณ ปัจจุบันคุณลุงตึง เป็นผู้สืบทอดวิธีการตีดาบให้ยังคงอยู่ อีกอาชีพหนึ่งที่อยากแนะนำให้รู้จัก คือ จักสานงอบใบลานของกลุ่มแม่บ้านลาวแง้ว ตำบลทองเอน ที่เป็นธุรกิจชุมชนด้วยการนำใบลานมาสานเป็นงอบ นอกจากนี้ชุมชนบ้านทองเอนยังมีผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปมาจากกล้วย คือ กล้วยตากพลังงานแสงอาทิตย์ ส่งเสริมให้แม่บ้านมีรายได้เสริมนอกเหนือจากอาชีพหลัก ถ้าพูดถึงขนมต้องนึกถึงอำเภอพรหมบุรี ได้แก่ขนมหวานบ้านแป้ง ขนมที่ขึ้นชื่อคือฝอยทอง ฝอยทองที่มีรสชาติอร่อย ไม่หวานมากจนเกินไป และภายในร้านยังมีขนมอีกมากมาย และในอำเภอพรหมบุรียังมีกระยาสารทแม่ทองสุก ที่มีกรรมวิธีและสูตรลับเฉพาะที่มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ น้ำพริกเผาป่าตาแดง เป็นอาหารขึ้นชื่ออีกชนิดหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี ถ้าใครได้มีโอกาสไปกราบไหว้พระที่วัดพระนอนจักรีวรมหาวิหาร ก็จะลืมเสียไม่ได้ ที่จะซื้อติดไม้ติดมือกลับไปเป็นของฝากด้วย ในสิงห์บุรียังมีขนมอีกชนิดหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก มักจะนำไปเป็นของฝากหรือใช้ประกอบพิธีในเทศกาลต่างๆ นั่นก็คือขนมเปี๊ยะ โบราณสถานบ้านคูเมือง เป็นแหล่งโบราณสถานและโบราณวัตถุตั้งแต่สมัยทวารวดี โดยสันนิษฐานจากการขุดค้นพบเครื่องปั้นดินเผา ลูกปัดหินสี ทำมาจากหินเขียว และรูปแบบผังเมืองที่มีแม่น้ำล้อมรอบ ปัจจุบันเหลือไว้เพียงสวนรุกขชาติให้ประชาชนได้ศึกษาและท่องเที่ยว และนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของความภาคภูมิใจของเรานะคะ ในฐานะที่เราเป็นลูกหลานเยาวชนของสิงห์บุรี เรามีความภาคภูมิใจที่ในจังหวัดของเรา มีภูมิปัญญาท้องถิ่นมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโบราณสถาน โบราณวัตถุ ศิลปวัฒนธรรม ประเพณี อาหาร ตลอดไปจนถึงอาชีพ ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขอเชิญชวนให้ทุกคนได้มาเที่ยวที่จังหวัดสิงห์บุรีกันเยอะๆนะคะ เพราะที่จังหวัดสิงห์บุรีมีหลายอย่างมากมายที่รอทุกคนมาเยี่ยมชมอยู่นะคะ ขอบคุณค่ะ